กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัดคลิป เรื่องเกมอะไรให้เรา ขอเปลี่ยนสีชะแป๊บ ให้เอาสีอะไรดีผู้ชม สีแดงมันถึงจะมีแรงเดิน เอาสีไหนดี สีนี่แหละ นี่ให้เราผมจะเลือกแอปไหน แอปนี้ สีแดง หรือแอปนี้สีฟ้า หรือไม่เลือกสีม่วง ผู้ชมเลือกเอา <laughs> ว่าแล้วผมเหมือนอะไรแปลกๆอ่ะ ผมเลือกสีฟ้า มา เข้าไปกัน โอ้ไม่เจนนี่นี่ ขึ้นให้ภาษาแบบนี้อีกแล้ว เดี๋ยวจะข้าม ข้ามฉากนี้ไปเลยนะ ต่อ เอ้ยมันกำลังโหลด character มากตัวอื่นมากกว่า อืม
ว่า อ่ะ หืม
อันนี้อะไรเดี๋ยวผมข้าม มา มาถึงแล้ว
เดี๋ยวเราไปหากระโต้จะไปหาเดมอนเดมอนมาก่อน กระโต้ได้ยินไหม
แป๊บหนึ่ง มา โกโจมาแล้วผู้ชม
จ้ะจ้ะ
โกโจ
เดี๋ยวไปไอออกกำลังกับแม่ลูก
เอาโกโจมาให้หมด
ห้องนะ
มาต่อ ไหนผมจะลองใส่ setting ดู ผมจะลองมอ รอ รอหาก่อน น่ารักดีนะโกโจเนี่ย มา yes มันได้บอล มาโกโจพร้อมแล้ว ถ้าใครไม่รู้จักโกโจนะ เนี่ย ผมจะขีดให้เต็มหน้ามัน มานี่ มานี่ มันเศร้าอ่ะทุกผู้ชม ขอให้ปรับแต่งแป๊บ มาเสนอ app เสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะบอกนะว่า app มันชื่ออะไรอ่ะ เอาสีที่โกโจชอบ โอ้ยแบบ เดี๋ยวผู้ชมไม่เห็น นี่ครับ ชื่ออันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะ เนี่ย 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 เข้าใจไหม ขี้เกียจลบ เนี่ย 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 เนี่ยลาก่อย